สวัสดีค่ะ เรามาตามต่อกันนะคะ หนูไหวไหมลูก ได้อยู่นะ อ่ะ เรามาตามต่อกันนะลูกนะ อ่า อันนี้คือพวกนี้คือหูตันนะลูกนะ เห็นไหมคะ อืม เราให้ดูกันจัดจะไปเลยนะคะ สิ่งสำคัญของการกดสิวไม่ว่าจะกี่ครั้งนะคะ พี่กุ้งก็ย้ำคำเดิมนะลูกนะ สิวอุดตันนะคะ จำเป็นต้องกดออก ถ้าไม่กดออกก็คือไม่หาย แต่การกดกดเองไม่ได้นะลูก ถ้าเราไม่รู้ เงยหน้านิดนึงนะลูกนะ ขอบคุณครับ เราต้องรู้ก่อน เอียงหน้านิดนึงลูก ขอบคุณครับ อืม เจ็บนิดนึงนะลูกนะ ถ้ามาแบบนี้นะลูกนะ บอกเลยว่าหลังจากการกดสิวนะคะ แทบจะไม่อักเสบเลย แต่ถ้าลูกค้ามานะคะ ที่เป็นผิวที่อมม่วงอมแดงมานะคะ หลังจากการกดสิวก็จะอักเสบได้ ถ้าให้ดีนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะลูก ไม่ได้พูด พูดเพราะอยากให้หายนะลูกนะ ว่าการดูแลผิวหลังจากการกดสิวคือสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่พี่กุ้งกดสิวอยากแนะนำเลยลูกว่านะคะ เพราะว่าอะไร เสียงมาอีกแล้ว เพราะผิวของเรานะลูกนะเป็นแผล พอผิวของเราเป็นแผลนะคะ การกดก็คือใช้แรงในการกดน้ำหนักมือในการกดทับนะลูกนะ เราต้องใช้ตัวสร้างนะคะ เพื่อที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือการพอกมาร์คสาหร่ายลดสิว เวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะลูกนะ พอพอกเป็นประจำทุกวัน หนูจะได้ผิวที่ดีแล้วก็แข็งแรง ทีเนี้ยพอเราเป็นสิวผิวจะเป็นอะไรคะ เป็นช้ำ จ้ำม่วง เราต้องการป้องกันไม่ให้ผิวตรงจุดนี้เป็นทิ้งรอยดำและแผลเป็น พี่กุ้งแนะนำเป็นตัวยางลบนะลูกนะ จะช่วยลดรอยดำและแผลเป็นจากสิวได้อย่างดี แล้วก็ถ้าผิวคนเป็นสิวผิวค่อนข้างบางแล้วก็ลอก เราจะใช้ตัวอะโลเวล่าค่ะลูกเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิว ถ้าหากผิวหลังกดนะคะ กังวลในเรื่องของการอักเสบ เราจะใช้น้ำสุ่มแต้มสิวนะคะ เพื่อลดการอักเสบของผิวได้อย่างดี ถ้าคนไหนเป็นสิวค่อนข้างเยอะนะลูกนะ เราจะใช้ตัวละลายหัวสิวค่ะลูก ช่วยละลายหัวสิวทำให้หัวสิวกลวมแล้วก็กดได้ง่าย เนี่ยค่ะ ตัวเด็ดของสิวพี่กุ้งก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าคนเป็นสิวผิวมันรูขุมขนกว้าง เราก็ใช้เป็นน้ำตบผักนะลูกนะ อ่า อันนี้คืออธิบายวิธีการดูแลผิวนะลูกนะ อ่า แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการทำความสะอาดผิว เพื่อลดการเกิดสิวใหม่นะลูก อันนั้นคือดี โอเค ไหวไหมลูก ตรงขอบขอบอาจจะเจ็บนิดนึง ยังไม่เอานะลูก เดี๋ยวน้องจะไม่ไหวก่อน ในคลิปเดี๋ยวพี่กุ้งพอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ลืม อ่ะพี่พี่มานิดนึงก่อน ตรงนี้ก่อน เอ็ม อ่ะเม้มปากหน่อยลูก อ่ะ เอาตรงนี้ก่อน อ่า ที่จริงก็คือไม่ได้พอแค่นี้นะลูก เดี๋ยวเก็บให้ แต่ว่านี่เม็ดใหญ่ อุ๊บ อืม อยากให้เห็นนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว เราไม่ลืมนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวละลายสิวที่พี่กุ้งเคยพูดไว้นะคะ ช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิว มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยโรเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกผิว มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงหมั่นฟอกเป็นประจำทุกวัน ลูกค้าจะได้ผิวใหม่ที่ดี แล้วก็ลดการเกิดสิวได้อย่างดีมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ